สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์เด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
ครับ เอาคลิปนี้จะโทรไปยามปูเนาะ
ค่ะ
ปูที่เพิ่นเป็นนั่นหมู่กันกับปู่578ล่ะครับ ผมที่เพิ่นอยู่วัดน้ำกันครับ
ค่ะ
แต่ว่ากับว่ามันยามมันซื้อเด้อครับพี่น้องปูมีเลขให้พร้อมครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
มีที่เด็ดให้พร้อมครับจึงใดก็ไปรับชมรับฟังน้ำกันเด้อครับ พี่น้องกับปู่บึงกาฬครับพี่น้องเนาะเพิ่นเคยอยู่บึงกาฬแล้วก็ตัวเลขของเพิ่นนี่ก็ถือว่าสุดยอดครับผมครับตามประวัติเพิ่นเอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับปูก็มาเชียร์ก็ขอกราบขอบพระคุณปูครับผมครับ เช่นเคยเด้อครับพี่น้องฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังตัวเลขกับปูกันเลยครับ ปูครับ เก่ามาเชียร์การนมัสการครับผม
โอ้รวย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 เจริญพร
ปูกราบนมัสการค่ะ
อ๋อ
ครับ
เป็นจั่งไหนปูอยู่ดีสำบายบ่ค่ะ
ก็จะอยู่ดีสำบายอยู่
อยู่ดีสำบายอยู่ฝันบ่ปูฝันบ่ค่ะ
ครับปู
ฝันอยู่
ครับ
ฝัน
โอ้
ข่อยฝันข่อยบ่ทันเว้าให้เจ้าฟังบ่
บ่แล้วว่าสิโทรหาน้ำเชี่ยกับเก่ามาเชี่ยกะท่าอยู่
อันฝันสองเที่ยแล้วเด้
โอ
ครับปู
งวดนี่
้
ฝันมือแรกกัน ฝันว่าเราขับ อัน S16 มาเด้
โอ้
โอ้ครับ
มันผัดไปออกเล่าวแล้ว16 1 6 1 1 6ว่าน่ะ
อื
โอ้ตะปุ่น
ม
เออ ก็เห็นอยู่ข้างเลขเครื่องบินนั่นมัน อันหนึ่งเก้าแปดกับอันสองศูนย์สี่มันบ่ล่ะ
ครับ
จ้ะ
มันก็ออกเล่าวมาเจ้า
โอ้ ไปเล่าวแล้ว
บัดนี้เมื่อคืนเมื่อคืนก่อนนั่นฝันอีกเลยบัดเนี่ย
ครับปู
ฝันว่าอั่นขี่รถสิบล้อกับเรา
โอ้
วันนี้เราผัดนั่งอยู่ท้ายเทิงผ้าใบพุ่น
ครับปู
บัดนี้มาหามาหาองค์หนึ่งแล้วนั่งอยู่กลางผ้าใบอยู่หมองกลางรถบัดนี้ข่อยนั่งอยู่หลังคาชื่อผู้ขับ รถสิบล้อน่ะมันขนปอโคนเด้
ขนยังกับปู
ขนปอโคนปอโคนเจ้าเห็นอยู่เจ้าปอน้อยๆที่เขาไปรับจ้างลอกได้กี่แหม
โอ
อ๋อ
้
ค่ะ
เออ มัดมัดละสลึงนั่นซี่มัดสลึงนั่นเขาไปจ้างลอกที่เจ้
ปอค่ะ ปู่
เออ อันแซ่มันเหม็นนั่นนะปอน้อยน่ะ
โอ้ ไปนั่งอยู่เทิงเทิงหมดบ่ปู
เออดังทั้งเชิงบัดนี้รถทิพล้อมันบ่มีคนขับ มันแล่นรวยๆไป
ครับ
บัดนี้อันมาหาเลยว่าหลวงพ่อลงไปมึงแม่มันสิไปต่ำอีหยังเลยพะนะข่อยเลยมุดโคนปอลงมาขับ ขับบัดนี้ข่อยก็หักซ้ายหักซ้ายกูหักขวามามันไปที่ทางซ้ายเลยบัดนี้
โอ้ ครับ
บัดนี้มันเลยไปต่ำต้นขาม ตำต้นขามก็เลยข่อยข่อยเลยตายจังซี่
โอ้
โอ
ปู่ก็เลย้ มรณะ
เออ อันบัดนี้อันเรียกรถนั่นมันสามเก้ากับข้างข้างมันนั่นหนึ่งแปดข่อยยังบ่มักบ่เอาดอก
<laughs>
เฮาเอาหางเดียวแบบชั่วๆเลย
ครับปู่
เอาแปลกๆหมู่
ครับ
บ่เอาคือหมู่เถอะเอาหางเดียวโลดคันเอา
ครับปู่
บ่ต้องบ่ต้องกันบ่ต้องเพียดอก เอาเอาพ่อสอเกิดข่อย499
โอ้สี่เก้าเก้า
สี่เก้า เออ แล้วก็เก้าแปดเท่านั้น
เก้าแปดโอ้ที่ว่า
เออ
ฝันว่าปู่
อันอัน F16 นี่
มรณะ
F16 นี่ข่อยปล่อยไปเองมันดังแล้วแหม
โอ้ตั้งแต่ต่องวดพุ่นติปู่ตั้งแต่
16ก็ เออ เจ้าสิเอาอยู่บ่
เอาไว้กันก็ได้ปู่
เออเป็นเราขับ F16 มาแหม
ครับ
เออเราก็เว้ากับข่อยหลายความอยู่ดอก
ป้าดเพิ่นคือสิได้ไปขี่คักแท้ครับปู่
เว้ยเราเราว่าเราบ่ค่อยมีเงินดอก อันมื้อนั้นเราว่ามีเงิน240เราสิไปชลบุรีพะนะ
อืม
แต่ว่ามื้อเช้าเพิ่นให้ข่อยมาอั่นอุทิศให้เรานั่นเพิ่นเอาอันเพิ่นเอาเงินใส่ข่อยร้อยหนึ่งกับท็อปอันท็อปเล็ตถึงหยังก็
ครับ
นั่นล่ะ อันกับใบธนาคารเราเพิ่นเอามาเฮาไปไปเบิกเงินบ่ได้เด้
ครับผม
เราก็สิไปเข้าฝันคนลาว่าอั่นว่าเพิ่นเอาของเราไปบัดนี้ เพิ่นเลยเอามาให้ข่อยอุทิศตรวจน้ำข่อยก็เลยเฮ็ดให้เพิ่น
ครับปู่
เฮ็ดอยู่หลุมเราล่ะข่อยมาเฮ็ดนะแต่ว่าข้อยก็สวดให้เราเอาไว้อยู่ดอกสามคืนอยู่ แล้วเพิ่นจังสิมาเอาไป
ครับ
เพิ่นยังสิไปอั่นดำเนินการดำเนินเรื่องนะ
อืม
ดำเนินเรื่องให้เราแนวอั่นเงินเบิกบ่ได้เด้
แม่นอยู่ครับปู่ก็สิยากอยู่นั่นแหล้ว
เออเพิ่นก็สิไปฮอดศาลฮอดหยังตั่ว
ครับ
อืม
อัน
อันเวลาเลขกะคันนั้นเจ้า
เอา เอาเลขพศเกิดนี่เนาะปู่เนาะ เพราะว่า
เออ มันมัก มันมักออกพศเกิด
ปู่ฝันว่าตะของเสีย
กับอัน กับเก้าแปดเด้อ
เก้าแปด
เออคันที่กันกับอายุข่อยหกแปด
อืม อายุปู่
เพราะว่าหลานมันโทรมาได้ว่าหลวงลุง อันเจ้าอายุเท่าไหร่พะนะ
ครับ
อันสิบกว่าปีแล้วมันบ่โทรหาจักเที่ย
อู้
ก็เลยว่าเป็นหยังคือโทรถามลุงลุงซั่น
เออครับ
ฝันว่าหลวงลุงมรณภาพพะนะ
พ.ศ. ปู่อิหยัง
พร้อมกับแม่ใหญ่เลย
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า
อ๋อ
สองสี่เก้าเก้าพ่อแม่น้ำเชี่ยเลยปู่
อืม
อืมฝันว่าปูมรณะคือกัน
นั่นละ เออ
มรณภาพครับผม
อันโตข่อยส่งให้นั่นมื้อนั้นข่อยมั่นใจข่อยได้ส่งให้เจ้าตัวนั้น
ครับ
เออเออเออกันตัวหนึงนะข้าง
อืม
เออ
ล่างอ่ะ
ครับปู
กันสามสองเด้อ
กันสามสอง
เออข้างล่างสองตัว
ล่างนี่มีตัวใดเนี่ยปูสามสอง
ล่างบ่ ล่างมีสามสองตัวเดียวนั่นละ
โอ้ตัวเดียว
เออ แต่ว่าข่อยมักที่สุดเลขนี่คือข่อยมักเก้าแปด
ปูมักเก้าแปด
เออ
คือว่ารถรถอันพ่อสอเกิดนี่ว่าปูหรือจังได
อันมันเห็นอยู่ข้างอยู่ข้างเอสิบหกที่จางหาเจ็ดแปดขับมาเนี่ย
หรือว่า โอ้ อ๋อ อยู่ข้างรถนั่นเครื่องบินเพิ่น
อืม
ข้างข้างเครื่องบินข้างเอสิบแปดน่ะมันมันมีเลขเหรอมันมีเลขหนึ่งเก้าแปดแล้วก็ขีดตัวเอสองศูนย์สี่เด้
ครับ
แล้วก็เอสิบหกเอสิบหกมือนั้นมันยังออกเล่าหรอออกหกหนึ่งบ่
อืม
มือหลังมาออกสองสี่เลขเล่า
บอกเลขเล่าดีกันตัวเลขปู
อัน อาเจียเราให้โชค
ครับปู
เออ
มักคักๆในเก้าแปดเนาะปูเนาะ
เก้าแปดข่อยฟันทุ่งเก้าแปดเลย
ครับ
เออ กับสามสอง
เก้าแปดกับสามสอง
อืม
หกแปดนี่อายุปูครับผม
คันที่เอาหลายขึ้นหลายตัวเอาหลายตัวศูนย์หกมันมันหลายโพดศูนย์หก
แมนแมนครับ
มันหลายตัวเอาเท่านั้นละ
ครับปู
เออเอาเอาปีเกิดข่อยกับมันเก้าแปดนะกับสามสอง
ครับ
อืม
ประมาณนี้
เจ้าสิวงกลมก็ได้ขีดตารางก็ได้
ครับเก้าแปดบนสามสองล่าง
อืม อืม
ครับโอ้
คัน
ครับผม
คันข่อยส่งไปให้เจ้าก็โทรมาโลด
โอ้
ครับ
ค่ะ
แมนอยู่ปู
ปู่บ่ไปไสแม่นบ่ค่ะ
โอ้ยบ่ได้ไปดอก แต่ว่าโยมหนองคายเพิ่นว่าสิมารับอยู่หั่น
อืม
จำพรรษาแล้วปู
บ่บ่ทันได้ไป
โอ้ เพิ่นจำพรรษาเนาะ
ไปไปบ่ได้แล้วเนาะ
ข่อย
อยู่นี่ล่ะปู่
ข่อยบ่ทันเข้า
อยู่นี่ละปูครับผม
บ่อันการเข้าพรรษาน่ะมันมีสองสองเที่ยเด้
จ้า
เฮาบ่เข้าพร้อมหมู่หนึ่งก็ได้เฮาไปเข้าหนึ่งคำเอ็นเลยมาอีกเดือนหนึ่งจังเข้าก็ได้มันต้องออกรุ่นหมู่
อ๋อ
ตามวินัยเด้
ครับปู
เฮาสิย้ายหนีก็ได้อั่นมีอยู่หนึ่งไฟไหม้สองน้ำท่วมสามโจรสี่คนก่อกวนจังซั่นเออ มันมีอยู่ในวินัยอยู่
แต่ว่า ปูปวารณาแล้วบ่ครับผม
โอ้ยข่อยมันคันมันมวยมันเขาซ้ายแล้วข่อยนั่นข่อยบ่ภาวนาแล้ว
เฮ้ ย
บ่ต้องซ้อมเลยบ่ปู
เออแน่นอน
เออ
ปะโถมัดหนัก
แน่นอน
คอยต้องเพียไว้เด้
ความ
โอ้ปู่เว้าดีค่ะ
ครับ
อาจจะฉุกเฉินเด้
ทุกเสือ
ค่ะ
เฮาต้องเมืองก่อนเฮาอยู่ไสเฮาต้องเมืองก่อน
นะปูเนาะ
อ๋อปู่บัดนี้ถ้าฝันดีตัวแดงจึงกึงโทรมาหาน้ำเชี่ยอีกแน่เด้อค่ะปู่
เออเออบ่ลืมดอกโยม
ค่ะบ่ลืม
ครับ
เอาน้ำเชี่ยกับเก่ามาเชี่ยก็สิรบกวนปู่ส่ำนี้เด้อค่ะปู่
เออเออ เอาเอาเรื่อยๆขอให้โชคดี
สา
สาธุ
อย่าลืมอย่าลืมเบอร์โทรศัพท์เจ้าของนำแน่ล่ะ
ธุกราบนมัสการ โอ้17นั่นบ่ปู่
เออ
อ๋อค่ะ
ครับ
คอยให้เพิ่นไปคอยให้หนึ่งเจ็ดก็มีเด้
สาธุครับ
ค่ะปู่กราบ
ครับปู
เออ
นมัสการ
กราบ
เอาเอา
ค่ะ
นมัสการครับ
เรื่อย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 เจริญพรเจริญพรลุงเรื่อง
สาธุครับ
ลุงเรื่องลุงเรื่อง
ค่ะสาธุค่ะ
ครับปู
อ่ะ
เอาครับพี่น้องครับผม กับปูฝันวาปูมรณภาพครับพี่น้อง
ค่ะ
ครับเพิ่นกับเอาพ่อสอนี่แหละครับ พี่น้องเนาะสองสี่เก้าเก้าหรือว่าอายุหกสิบแปดครับ
ค่ะ
แต่ว่าที่ปูมักก็จะเป็นเลขเก้าแปดเด้อครับผมเพิ่นยับเก้าแปดแล้วก็เลขล่างสามสองแต่ว่าก็อย่าลืมนะครับพี่น้องเลขปูห้าเจ็ดแปดเพิ่นขี่เครื่องบินมาหาผมครับผม
อา
หนึ่งหกครับ
อืม
โอ้เพิ่นก็ยังขึ้นสวรรค์แล้วมั้ง
ถ้า16นั่น
นะ
คันงวดนี้ออกนี่เป็นงวดที่สามเดะเฒ่าป๊าด
เห็นปะ หนึ่งหก
ค่ะ
ครับนี่แหละครับพี่น้องเลขปู่บึงกาฬได้อครับผม ตอนนี้เพิ่นก็อยุบวัดน้ำปูหาเจ็ดแปดนะครับผมผมเพิ่นเป็นหมู่กัน เอาถ่ายคลิปนี้ก็มาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้องพี่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันครับพี่น้อง แนวทางตัวเลขเด็ดตัวเลขดังก็จะมานำเสนอสู่พี่น้องพี่ครับเพื่อเป็นโชคเป็นลาภครับพี่น้องเนาะไม่ว่าจะเป็นสามตัวสองตัวเลขคำนวณหรือว่าเลขนิมิตครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ